แล้วรัฐบาลที่ผ่านมาหาเสียงด้วยวิธีการจูงใจ แจกเงินหมื่นไม่เห็นมีความผิด และสัญญาอื่นๆ ไม่เห็นมีความผิด กกต. ยังเอาผิดไม่ได้ ประเด็นเนี้ยกฎหมายได้แยกแยะความแตกต่างระหว่างการเสนอนโยบายของพรรคการเมือง และการสัญญาว่าจะให้เรื่องการซื้อเสียงไว้อย่างชัดเจนดังนี้ครับ 1. การกระทำที่ถือว่าเป็นความผิดคือการซื้อเสียง ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2561 ได้บัญญัติห้ามมิให้ผู้สมัครหรือผู้ใดจัดทำให้ เสนอให้ หรือสัญญาว่าจะให้ หรือจัดเตรียมเพื่อจะให้เงิน ทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้แก่ผู้ใด บทบัญญัตินี้มุ่งเน้นไปที่การกระทำของผู้สมัครหรือผู้ที่เกี่ยวข้องที่สัญญาว่าจะให้หรือให้เงินทรัพย์สินโดยตรงแก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือแก่ชุมชน เพื่อจูงใจให้ลงคะแนนเสียงให้กับตนเอง หรือที่เราเรียกโดยทั่วไปว่าการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเลือกตั้งอย่างชัดเจน และ กกต. สามารถดำเนินการสืบสวนและยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง หรือที่เรียกว่าแจกใบเหลือง ใบแดง หรือใบส้มได้ หากมีหลักฐานที่ชัดเจน 2. การเสนอนโยบายของพรรคการเมือง ในทางกลับกันนะครับ การที่พรรคการเมืองประกาศนโยบายที่ดำเนินการได้หากได้เป็นรัฐบาล เช่น นโยบายแจกเงินหมื่นของรัฐบาล การเพิ่มเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุ เพิ่มเงินบำนาญหรือว่าเบี้ยยังชีพให้กับคนชรา เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด เป็นการเพิ่มเงินช่วยเหลือค่าดูแลบุตร การประกันราคาพืชผล การรับประกันราคาขั้นต่ำของสินค้าการเกษตร หรือการพักหนี้เกษตรกร การพักชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยให้กับชาวนา เหล่านี้ถือว่าเป็นการหาเสียงเชิงนโยบาย ซึ่งกฎหมายอนุญาตให้ทำได้ครับ อย่างไรก็ตาม การเสนอนโยบายในลักษณะเนี้ยก็มีกฎหมายกำกับดูแลเช่นกัน คือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พ.ศ. 2560 ซึ่งกำหนดว่าหากพรรคการเมืองจะโฆษณานโยบายที่ต้องใช้เงิน จะต้องแจ้งต่อ กกต. ให้ทราบถึงรายละเอียดดังนี้ วงเงินที่ต้องใช้และที่มาของเงินที่จะใช้ในการดำเนินการ ความคุ้มค่าและประโยชน์ในการดำเนินนโยบาย ผลกระทบและความเสี่ยงในการดำเนินนโยบายครับ นี่คือหลักกฎหมายนะครับ ไม่ใช่ตามความรู้สึก โอเคนะครับ ไป